ห่างไปเพราะไอ้ตัวน้อยมันอยู่มันจึงทำแบบเนี้ยทีแรกมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เลย มันไม่ใช่ ตัวเล็ก มันออกไม่ได้เลยก็อีขาวอีหลัง
มัดอะไรไหมเนี่ยพ่อ
ไม่มัดอันนั้น มันพอมันไม่ให้ลื่นที่เถอะ มันงัวมันผูกไปผูกมามันลื่นมันก็จะหลุดหลุดแล้วมันจะออกมามุ้งก็ยุงเข้าเต็มเลยแล้ว ยังไม่ทันไรเดี๋ยวอีเพชรไปล่ออีกตัวสองตัวแล้วกิน กูก็ไม่รู้จะทำมันกูก็ปล่อยให้มันกินนะปล่อยไปตามเรื่องมันดูดเอาน้ำเหลืองมันไม่มีอะไร น้ำเหลืองก็ไม่มีกิน ก็เหมือนคนดูดขวดนมเปล่าแหล้ว
ไอ้แต่แต่รุ่นเนี้ยยังดูดไม่เจ็บผมว่านะเพราะมันเลียผมยังไม่เจ็บเท่าไอ้หมูปิ้งไอ้เท่าอีหลัง อีหลังเลียเจ็บ
ตอนมันนอนหงายท้องมันลุกไม่ได้อีหลังกินนมอีนั่นก็นอนขางอ้างอ้างอ้างกูเป็นไรก็งัว มาดึงเชือกออกมันเหยียบเชือก เชือกไอ้ตรง อ้าวงัวมันโดนงูกัดไงวะกูงูกัดกูก็ไปมืดไปหกโมงกว่ากลับบ้าน
ออกมาข้างล่าง
มันก็ดีดี พอกะไอ้ที่ผายงัวคางลุกไม่ได้ ใหญ่แต่ตัวกูยังบอกโอ้ งัว
อุ้ย
ใหญ่เกินงัวไป โอ้โห สู้ตัวเองไม่ได้
ดีนะไอ้แดงมันไม่ใช่ตัวเล็ก
ข้ามคลองก็ไอ้ที่ผายขึ้นมาไม่ได้คานขึ้นมาเลยว่าเขา จนมันเบื่อแล้วมันไม่เอาเลย หอมปล่อยแล้ว กินก็กินไปมันทำอะไรไม่ได้ บางทีตัวนึงก็กินไอ้เพชรอ่ะกินตัวไอ้เพชร กินเงินกินอะไรงี้เอาสองตัวเลยกินอ่ะ กินทีเดียวสองตัวเลย ปล่อยที่ไม่กินให้สี่ตัวกูบอก มีนมสี่เต้าเอากินให้หมด ไม่ตีกูปล่อยละ กูเอาไงมันก็มันไม่ยอมเสร็จหรอก มันก็กินมัน มันติดเขาไม่ได้เขากินนมกูก็งงมันเลี้ยวหลังไม่ได้
เอาคอเข้าไม่ได้